หุ้น TURBO หรือบริษัทเงินเทอร์โบจำกัดมหาชนนะครับเตรียมขาย IPO ไม่เกิน 537 ล้านหุ้น หรือ 20.1% ของหุ้นทั้งหมดนะครับและจะเข้าเทรดในกระดานเซ็ตน่าซื้อหรือเปล่าวันนี้ 1 นาทีมีหุ้น รวบรวมข้อมูลที่น่าสนใจมาให้แล้วครับ เงินเทอร์โบนะครับเรียกว่าเป็นบริษัทที่ให้บริการทางการเงินกับคนทั่วไป ซึ่งก่อตั้งในปี 2560 ด้วยแนวคิดที่ว่าทุกคนควรมีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่น่าเชื่อถือ ซึ่งให้บริการทั้งสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ สินเชื่อโฉนดที่ดิน และสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ผ่านสาขารวมกว่า 1,030 สาขาใน 54 จังหวัด นอกจากนี้นะครับก็ยังมีธุรกิจนายหน้าประกันภัยนะครับขายสินค้าเงินสดและเงินผ่อนด้วยครับถ้าไปดูสัดส่วนรายได้ในปี 2566 นะครับรายได้หลักกว่า 62.5% ยังมาจากสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ ตามมาด้วยนาโนไฟแนนซ์ที่ 12.88%ซึ่งเติบโตเยอะมากนะครับถ้าเทียบจากปีก่อนๆ ส่วนสินเชื่อโฉนดที่ดินนะครับมีสัดส่วน 7.91%ขณะที่ธุรกิจนายหน้าประกันภัยนะครับอยู่ที่ 11.54%และดอกเบี้ยจากการขายสินค้ายังถือว่าอยู่ในสัดส่วนที่เล็กอยู่ครับ 3 ปีที่ผ่านมาเงินเทอร์โบรายได้เติบโตแบบก้าวกระโดด โดยรายได้รวมเพิ่มจาก 1,266 ล้านบาทในปี 2564 เป็น 2,430 ล้านบาทในปี 2566 หรือเติบโตเกือบ 2 เท่า แต่ถ้าไปดูกำไรสุทธิในปี 2566 นะครับ มีการลดลงมาเหลือแค่ 131 ล้านบาท จาก 338.37 ล้านบาทในปีก่อน โดยบริษัทก็ให้เหตุผลว่าส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการตั้งสำรองที่เพิ่มขึ้นครับ การระดมทุนในครั้งนี้นะครับ บริษัทก็จะนำเงินไปขยายธุรกิจการให้บริการทางการเงินชำระคืนเงินกู้ยืมจากธนาคาร และใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการทำธุรกิจครับ ปัจจุบันเงินเทอร์โบนะครับยื่น filing และได้รับอนุมัติคำขอเสนอขายแล้วนะครับ ดังนั้นเราต้องติดตามกันต่อไปว่าหลังจากการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยจะสนับสนุนการเติบโตของบริษัทแค่ไหน และอย่าลืมติดตามทุกเรื่องราวที่น่าสนใจของตลาดหุ้นใน 1 นาทีมีหุ้นทาง ThairathMoney การเงินดีชีวิตดีทุกช่องทางครับ